ธรรมยังอรัญญสุตตปะทังพนามาเส ปัญจหิภิกขเวธัมเมหิสัมมนาคโต ภิกขุอานาปานาสติพหุริกโรนโต นาจิรันเสวาอกุปังปฏิวิชติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ทำให้มากซึ่งอานาปานสติกรรมฐานอยู่ย่อมแทงตลอดธรรมที่ไม่กำเริบต่อการไม่นานนักกาตเมหิปัญจหิ ธรรมห้าประการอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้อาปัตโทโหติ เป็นผู้มีธุระน้อยอาปจิจโจโหติ เป็นผู้มีกิจน้อยสุภโร เป็นผู้เลี้ยงง่ายสุสันโตโสชีวิตังปริคาเรสุ เป็นผู้มีความยินดียิ่ง
ในบริ
ขารแห่งชีวิตอาปะหโรโหติ เป็นผู้มีอาหารน้อยอาโนทริกตังอนุยุโต ประกอบความเป็นผู้ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง อาปมิโทโหติ ย่อมเป็นผู้มีความง่วงนอนน้อย ชาคริยังอนุยุโต ประกอบความเพียรเป็นผู้ตื่นอยู่ อารัญญโกโหติ ย่อมเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวาดปันตังเสนาสโน เป็นผู้อยู่ในเสนาสนะอันสง่า ยะถาวิมุตตังจิตตังปัจเจเวคติ ย่อมพิจารณาตามจิตที่หลุดพ้น อิเมหิโคภิกขเวปัญจหิธัมเมหิสัมมนาคโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ภิกขุอานาปานสติงพหุริกโรนโต ทำให้มากซึ่งอานาปานสติกรรมฐานอยู่ นาจิระเส อกุปังปฏิวิชติ ย่อมแทงตลอดธรรมที่ไม่กำเริบต่อการไม่นานนัก อิติ ด้วยประการฉะนี้แล